พระพุทธองค์เคยตรัสกล่าวกับพระอานนท์เรื่องของลักษณะอาการที่ปรากฏหรือแสดงออกตามการกระทำของคนเราในชาติปัจจุบัน ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนื้อหาสาระดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะครับ เรื่องนี้มีว่าในสมัยพุทธกาลนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่ณวัดเชตวันมหาวิหาร ได้มีอุบาสก5 คน ซึ่งเป็นสหายกันเดินทางมานั่งฟังธรรมของพระพุทธองค์ แต่ทว่ากิริยาอาการต่างๆของแต่ละคนนั้นมีอาการแตกต่างกันไป โดยที่คนหนึ่งนั้นนั่งหลับ อีกคนเอานิ้วนั่งเขี่ยพื้นดินเล่น คนหนึ่งก็นั่งเขย่าต้นไม้ คนหนึ่งก็นั่งแหงนดูดาวดูท้องฟ้าไม่สนใจอะไรเลย มีเพียงอุบาสกคนเดียวที่ยังนั่งฟังธรรมะที่พระองค์บรรยายด้วยอาการสงบ การที่แต่ละคนแสดงออกมาถึงอาการเหล่านี้จึงเป็นประเด็นให้พระอานนท์เกิดความสงสัยเป็นอย่างมาก จึงกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมเหล่าอุบาสกทั้งหลายคงได้แสดงกิริยาที่แตกต่างกันเช่นนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสเล่าอดีตชาติของแต่ละบุคคลเอาไว้ว่า อุบาสกคนที่นั่งแหงนดูท้องฟ้านั้น เมื่ออดีตเคยเกิดเป็นพราหมณ์ที่ทำหน้าที่คอยบอกฤกษ์ยามต่างๆ ด้วยการนั่งดูดาวมาหลายร้อยปี ถึงชาติปัจจุบันนี้ก็ยังคงนั่งมองท้องฟ้าดูดาวอยู่เช่นนั้น ส่วนอุบาสกคนที่นั่งเขย่ากิ่งไม้หรือต้นไม้อยู่นั้น เคยเกิดเป็นวานรมาแล้วหลายร้อยชาติ เมื่อพบชาติปัจจุบันได้เกิดมาเป็นคน ก็ยังนั่งเขย่าต้นไม้อยู่อย่างนั้น ไม่ได้ยินเสียงธรรมของพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน อุบาสกคนที่เอานิ้วเขี่ยพื้นดินเล่นนั้น ในอดีตชาติเคยเกิดเป็นไส้เดือนมาแล้วหลายร้อยชาติ เพราะมัวเอานิ้วนั่งเขียนบนพื้นดินเล่นอย่างนั้น ไม่สนใจอย่างอื่น ไม่ได้ยินพระธรรมที่พระพุทธองค์สอน เป็นเพราะจิตและการกระทำเดิมของตนที่เคยตัวและเคยกระทำมา ส่วนอุบาสกคนที่นั่งหลับก็เคยเกิดเป็นงูมาแล้วหลายร้อยชาติ เขาเคยหลับมาแล้วหลายร้อยชาติในสมัยที่เป็นงู แม้ในชาติปัจจุบันก็ยังนอนไม่อิ่มเสียที แม้แต่พระธรรมยังไม่เข้าหูก็ยังคงหลับอยู่เช่นนั้น ชาตินี้ก็เลยมีนิสัยหลับมากเหมือนงูเช่นเดิม ส่วนอุบาสกคนสุดท้ายที่นั่งฟังธรรมด้วยจิตใจสงบ มีความเคารพและศรัทธาในคำสอนของพระองค์นั้น ชายผู้นี้เคยเกิดมาเป็นพราหมณ์ผู้รอบรู้และศึกษาธรรมะ ปรัชญารวมทั้งพยายามค้นคว้าหาความจริงมาแล้วหลายร้อยชาติ จนมาปัจจุบันนี้ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงมีความยินดีที่จะตั้งใจฟังด้วยดี จนได้ดวงตาเห็นธรรมและบรรลุเป็นพระโสดาบัน การแสดงธรรมกถาบทนี้ของพระพุทธองค์ทำให้เราสามารถนำมาพิจารณาคิดต่อได้ว่า อดีตชาติและการเวียนว่ายตายเกิดนั้น จะยังคงมีอยู่และมีอยู่จริง ตามความเป็นไปของลักษณะจิตเดิม ที่เราเคยกระทำกรรมใดๆมา เราก็ย่อมเป็นไปตามผลกรรมนั้นๆ จากข้อสังเกตนี้ เราทุกคนสามารถศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ และเปรียบเทียบอดีตชาติของเราได้มากมายเป็นเบื้องต้น แบ่งออกไปตามหลายลักษณะที่จะอธิบายให้ฟังและลองมาพิจารณากันดูนะครับ ตัวเรานั้นมีอาการแบบนี้ ลักษณะนิสัยแบบนั้นหรือไม่ 1. แบ่งไปตามลักษณะนิสัยความประพฤติ อย่างคนที่ขี้เกียจมากๆ เอาแต่กินแล้วนอน เป็นพวกสันหลังยาว ก็สามารถใช้พิจารณาด้วยปัญญาเกี่ยวกับเรื่องของจิตเดิม ไว้ว่าคนคนนี้อาจเคยเป็นงูที่มีชีวิตอยู่เพื่อกินแล้วนอนมาหลายชาติแล้ว คนที่แสดงกิริยาอาการในการรับประทานอาหาร อย่างมูมามและกินจุ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นโรคอะไร ก็น่าจะมาจากชาติหนึ่งชาติใดเคยเกิดเป็นหมู จึงยังมีนิสัยเดิมไม่ต่างไปจากหมู คนที่ซุกซนอยู่เฉยๆไม่ได้ ชอบเดินไปเดินมา ขยุกขยิกอยู่ตลอดเวลา เวลานั่งก็เขย่าเท้าหรือเขย่ามือ เหมือนคนซุกซน ในอดีตชาติต้องเคยเกิดเป็นลิง หรือตระกูลพวกลิงค่างทั้งหลาย คนที่ชอบทะเลาะวิวาท ต่อยตีกัน เห็นหน้าใครแล้ว ก็ต้องมีอารมณ์โมโห ต้องจิกต้องตีกันอยู่ร่ำไป ก็มีจิตเดิมมาจากไก่ชน หรือสัตว์ตัวใหญ่ๆ ที่ชอบต่อสู้กัน ไม่ว่าด้วยจากการแย่งตัวเมีย หรือข่มเหงสัตว์ที่ตัวเล็กกว่า อย่างคนที่มีนิสัยเจ้าชู้ มากๆในกามบันวัน ครุ่นคิดแต่เรื่องเพศ และไม่เลือกหน้าไหนทั้งนั้น ขอเป็นไม่มีหางก็พอ ในชาติก่อนๆ อาจเคยเกิดเป็นหมา และถ้าเป็นเอามากในเรื่องนี้ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า อาจจะเป็นหมาหลายชาติติดต่อกันด้วย คนที่มีนิสัยเรียบร้อย ชอบทำอะไรเงียบๆ และชอบอยู่กับคน และอาจจะเกลียดหมาด้วย ครูบาอาจารย์ท่านว่าอาจเคยเกิดเป็นแมวมาหลายชาติ คนที่มีนิสัยสู้งาน ชอบทำงานหนักยิ่งแบบใช้กำลังมากๆ ปัญญาน้อยๆ ไม่ชอบคิดมากและไม่บ่น ครูบาอาจารย์ท่านว่าอาจจะเคยเกิดเป็นวัว หรือควาย ยังคงมีนิสัยอดทน อดกลั้นเหนือคนอื่น 2. แบ่งไปตามลักษณะของศีล คำว่าศีลแปลว่าปกติ หรือความเป็นปกติ คนที่รักษาศีลห้าได้อย่างเป็นปกติวิสัย ก็คือคนจิตพื้นฐานเดิม อาจมีวิสัยความเป็นมนุษย์ธรรมดา หรือสูงกว่านั้น ในภพชาติปัจจุบันจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีก และยังคงรักษาความเป็นมนุษย์ ปกติวิสัยเดิมของตนไว้ได้ แต่หากมนุษย์คนใดที่ศีลขาดตกบกพร่องไปมากๆ แม้จะได้ชื่อว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์ แต่จะเรียกว่าเป็นคนที่แปลว่ายุ่งแทน คนที่มีความประพฤติผิดศีลแต่ละข้อ จึงอาจสันนิษฐานถึงจิตเดิมว่า ในอดีตชาติอาจเคยเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นมาก่อนดังต่อไปนี้ คนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมชอบทำร้ายผู้อื่น ความเป็นปกติของมนุษย์เรา เราจะไม่ฆ่ากัน ไม่ทำร้ายกัน ต่างจากพวกสัตว์เดรัจฉานอย่างเช่นเสือ หรือสิงโต เวลาหิวทีไรก็จะไล่ล่าสัตว์อื่นกินทันที หากมนุษย์ผู้ใดที่ชอบทะเลาะวิวาท ทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน หรือมีจิตใจที่โหดเหี้ยม ไม่รู้สึกถึงความผิดปกติของจิตใจ เวลาที่ได้ลงมือทำร้ายหรือสังหารใคร คนผู้นั้นก็มีจิตฐานเดิม ไม่ต่างจากสัตว์ที่มีนิสัยดุร้าย อย่างเสือสิงโต หรือสัตว์ที่มีอุปนิสัยดุร้ายชนิดอื่นๆ คนที่มีนิสัยชอบลักขโมย หรือแม้แต่หัวขโมยมืออาชีพ ธรรมชาติของมนุษย์เราจะไม่ลักขโมยทรัพย์สินของใคร เพราะโดยธรรมชาติเราจะมีความรู้ในเรื่องของความเป็นกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของอยู่แล้ว ว่านี่คือของเขา นี่คือของของเรา แต่ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันจะไม่รู้ เช่น เวลาที่สุนัขเห็นแมวกำลังกินข้าวหรือกินปลาอยู่ มันก็จะตรงเข้าไปแย่งเลยทันที ดังนั้นถ้ามนุษย์ผู้ใดที่ไม่รู้จักประพฤติศีลในข้อนี้ ชอบไปจี้ปล้นทรัพย์สินของคนคนอื่น ก็แสดงว่าจิตฐานเดิมของคนคนนั้นอาจเคยเป็นหมา ผู้ที่มีนิสัยมากๆในกามคุณ ปกติแล้วมนุษย์จะรู้จักควบคุมความต้องการของตนเอง รู้ว่าการครองคู่แบบใดที่ควรและไม่ควร แต่คนที่มีลักษณะนิสัยชอบผิดศีลข้อที่3 คือมั่วเพศหรือมักมากในกามคุณ ก็จะมีลักษณะนิสัยเดิมที่เป็นไปทางสัตว์เลือดเย็น และสัตว์เลือดอุ่นบางชนิด กรณีเป็นหญิงที่มีนิสัยมากๆในกามคุณ ก็จะมีลักษณะนิสัยจิตเดิมมาจากปลา โดยเฉพาะปลาตะเพียนตัวแม่ที่เวลาผสมพันธุ์เสร็จแล้ว ก็จะมีนิสัยทอดทิ้งตัวผู้ ไปหาตัวผู้ตัวใหม่สมสู่ต่อไปเรื่อยๆ หรืออย่างปลาหมึก ซึ่งตามธรรมชาติของปลาหมึกตัวเมียแล้ว สามารถนอนรอให้หมึกตัวผู้มาสมสู่ได้ โดยไม่สนใจ คือขอให้เป็นตัวไหนก็ได้ก็พอ คนที่มีลักษณะนิสัยเช่นนี้ ก็อาจมีฐานจิตเดิมมาจากสัตว์เลือดเย็นเหล่านี้ และสัตว์เลือดเย็นอย่างปลาหรือปลาหมึก เวลาผสมพันธุ์ก็จะออกลูกเป็นไข่ เมื่อวางไข่แล้วก็จะปล่อยให้ไข่ฟักไปตามธรรมชาติของมันไม่ยอมดูแล ดังนั้นจึงไม่แปลกใจกับคำเปรียบเปรยโบราณกับหญิงที่ทอดทิ้งลูกของตัวเองว่า ได้ทิ้งไข่เอาไว้ให้คนอื่นเลี้ยง คนที่มีลักษณะนิสัยชอบทำร้าย หรือก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยคำพูด ก็จะมีลักษณะวิสัยเดิมไปทางสัตว์อย่างสุนัข อย่างเช่นเวลาที่สุนัขตัวที่อยู่ในบ้าน พอมีสุนัขตัวอื่น หรือคนอื่นๆผ่านมา มันก็จะเห่าหรือขู่ทันที แต่มนุษย์ปกติเราไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะเวลาปกติเราจะไม่ด่าว่าหรือหลอกลวงใคร หากใครที่ชอบใช้คำพูดทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ก็แสดงว่าก็ใกล้เคียงกับความเป็นสัตว์เดรัจฉานเช่นสุนัข หรือสัตว์ที่ใช้เสียงทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ผู้มีนิสัยชอบดื่มสุราเมรัย หรือติดสิ่งเสพติด คนที่มีลักษณะนิสัยชอบมึนเมา รักในการดื่ม และการเสพสิ่งที่ทำให้เพลิดเพลินทางจิต ก็จะมีจิตหันเหไปทางสัตว์เดรัจฉาน ที่มีลักษณะเช่นนี้ อย่างเช่น หมีที่แม้จะเป็นสัตว์ตัวใหญ่ แต่ก็ชอบมัวเมากินน้ำผึ้ง หรือจระเข้ที่มัวเมาเรื่องของการกินไม่เลือก และเดินสายไป สัตว์เหล่านั้นจะไม่สามารถบังคับทิศทางได้ เพราะไม่มีสติคอยควบคุม ดังนั้นสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายจึงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกำลังกายของตนเองให้เป็นคุณงามความดี หรือนึกคิดอะไรได้ซึ่งแตกต่างจากมนุษย์ เมื่อพูดถึงจิตวิญญาณที่ท่องเที่ยวในวัฏสงสารนี้ ไม่ว่าจะเป็นภพภูมิใดเคยเป็นอะไรมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นงู ไส้เดือน ลิง มนุษย์ เปรต ยักษ์ สัตว์นรก เทวดา หรือพรหมใดก็ตาม ถ้าก่อนตาย จิตนั้นเป็นทางกุศล ก็มีสิทธิ์ที่จะไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดี และกล่าวได้ว่าในภพมนุษย์นี้ถือเป็นภพภูมิที่ดีและประเสริฐที่สุด ซึ่งแม้แต่พวกเทวดานางฟ้ายังอยากจุติมาเกิดเลย คำว่ามนุษย์ ถ้าว่ากันตามศัพท์แล้ว แปลว่าสัตว์ที่มีจิตใจสูง คือสูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน เปรต ยักษ์ สัตว์นรกใดๆ เพราะมนุษย์ที่แท้จริงจะรู้จักผิดชอบชั่วดี รู้จักว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ และไร้ประโยชน์ มีความละอายและเกรงกลัวในการกระทำบาป และด้วยวิสัยแล้วจะประพฤติตนให้อยู่ในกรอบของกฎระเบียบของความดีต่างจากสัตว์อื่นๆ ทั้งหมดนี้อ้างอิงมาจากธรรมปัฏฐกถาภาคที่2 สามาวดี